ครับสวัสดีครับ อ่าพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับวันนี้ครับ ทิดเอ็ดได้พามาเมืองฟาร์มหอยของทิดเอ็ดครับ ฟาร์มหอยเชอรี่ นี่ครับกำลังออกไข่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ออกแล้วแล้วครับนี่ ตัวนี้ออกแล้วแล้ววางไข่เรียบร้อยแล้วครับ ถอยแล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งครับกำลังวางครับพี่น้องครับ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้กำลังวาง นี่ครับ เพิ่นขึ้นมาวางบนนี้ บนกระมังตัวนี้ วางเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว นี่อีกตัวหนึ่ง วางไปได้ พักหนึ่งนะครับนี่ครับ การวางไข่ของหอยเชอรี่ เพิ่นที่ทยอยเอาไข่ออกมาจากในลำตัวของเพิ่น อืมก็จะมาวางเรียงกันโอ้สวยงามครับ ไข่แต่ละพวงนี่รู้สึกว่า โอ้ บ่แม่นที่เป็นพันพุ่นพี่น้อง คันโตใหญ่เห็นแต่ไข่หลายครับพี่น้องครับ ตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลัง กอครับพี่น้องครับมันครับแป๊บเดียว นี่ครับ เพิ่น อาจจะเป็นม่วงครับพี่น้องครับยามกลางคืนเนาะ นี่ครับหลัง ตอนปกตินี่เด็ด เก็บไข่ไปแล้วเด้อครับมันจะอยู่ใน อ่า ต้นผักตบแน่อยู่ในขอบขอบกะละมัง กะละมังนี่เป็นกะละมังที่ทิดเอ็ดเคยขายข้าวโพดต้มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ได้ขายแล้ว ก็เลยเอามาเลี้ยงหอยเชอรี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นหอยเชอรี่พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ตอนนี้ในแหล่งธรรมชาติก็เริ่มหายากแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าจะเป็นยาฆ่า หญ้ายาฆ่า พวกหอยนี่นะครับอาจจะ หากินยากอยู่ ตอนนี้ก็อาจเป็น สัตว์เศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับทิดเอ็ดก็ได้ ยังไว้อยู่ในนี่ก็ประมาณ โอ้หลายโคอยู่ได้พี่น้องมันจะเป็น ห้าสิบหกสิบจุดอยู่ในนี่ครับ อาหารของมันก็กินนี่ครับผักตบเนี่ยนะ หรือว่าพืชน้ำทุกชนิดครับ กินเบิด หลังจากนั้นครับทิดเอ็ดก็จะได้แคะ แคะเอาไข่ครับแคะเอาไข่มานี่ มาไว้นี่อ่างนี่ครับ ไปเพื่อเขาฟักออกมาเป็นโต อ่าใส่ตะกร้าลอยน้ำไว้ครับพี่น้องครับ โทษนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาฟักลงเขาก็จะ ตกลงลงในน้ำอัตโนมัติของเขาแล้วครับ หลังจากนั้นทิดเอ็ดก็ติด พอถ้าเขาฟักแล้วได้มือสองมือทิดเอ็ดก็จะเอามานี่ครับ เป็นบ่ออนุบาล นี่ครับตอนนี้ก็ หลายครับ อยู่ในนี้ก็ประมาณ โอ้เป็นพันตัวแล้วครับพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับ ครับ นี่ ลูกหอยเชอรี่ครับ ที่ฟักแล้ว ตัวนี้ได้ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับพี่น้องครับ อืมสองอาทิตย์ อ่ากำลังกินใบผักตบ ไปเรื่อยๆนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เลียนแบบธรรมชาติให้ ให้มากที่สุดนะครับพี่น้อง หอยเชอรี่เนี่ยเพิ่นกินหลายครับ กินหลายครับขี้หลาย แล้วก็ต้องมันเปลี่ยนน้ำบ่อยๆครับพี่น้อง ทางในเพิ่นก็มีครับ อยู่ตามขอบนี่ก็หลายอยู่ อันนี้คือลูกครับ หลังจากที่ว่าเพิ่น ฟักออกจากไข่แล้ว นี่นะครับเราก็ติจับ เอามาใส่กะละมังนี่ อนาคตต่อไปก็จะค่อยๆขยายกะละมังครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ฟักอยู่ครับ มันไกลๆครับพี่น้องเห็นบ่ อืม เพิ่นสิทยอยไหล โอ้ งามเลยครับพี่น้องครับ ธรรมชาติของสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นก็ค่อยๆปล่อยไข่ออกมาเรื่อยๆนี่ครับ เลี้ยงกันเป็นแผง พอแต่ เสร็จแล้วเขาก็จะปล่อยโตเขาลงน้ำ เขา ค่อยมาแคะเอาครับ เอาไปไว้ในตะกร้า ตัวนี้ อ่า พอละประมาณสองเกือบสองอาทิตย์ กว่าๆครับก็ก็ที่ ไข่ก็ที่ค่ำเป็นไข่แก่แล้วก็ที่ฟักออกมา เป็นตัวอ่อน เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายกว่าหอยขม ตอนนี้คนก็นิยมกินกันนำครับ ได้ตำปลา เสียบไม้ปิ้งขาย โอ้โลละ เป็นร้อยนะพี่น้องเฉพาะหัวหอยเชอรี่นี่ ถ้าโตมันก็แพงอยู่เด้ครับพี่น้องครับ เลี้ยงไว้ถ้ากินนี่นะครับพี่น้อง ลองลองมึง บ่เสียหายครับพี่น้อง มามึงวิธีวางไข่ครับพี่น้องมึงมึง ค่อยๆทยอยออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆ จนน้ำหมดหมดแล้วครับพี่น้องครับ อันนั้นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นปล่อยโตไปแล้ว ลงสู่ อ่างแล้วพี่น้อง ทางนั้นบ่ทันได้เสร็จ ทางนี้ก็เฮ็ดอยู่ ปล่อยไข่ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่แม่พันธุ์ใหญ่ครับพี่น้อง ในนี้ก็หลายแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เลี้ยงไปเรื่อยๆเพื่อได้กินเนาะพี่น้องเนาะ บ่เสียหายบ่ต้องลงทุนหยังหลาย อาหารการกินก็บ่ต้องซื้อให้มัน หาผักตบนี่ล่ะ ผักบุ้งผักบุ้งมันก็กินครับกะลงกะหล่ำผักกาดขาวเหลือจากเฮ็ดกับข้าวถิ่มลงเลยพี่น้องกินเบิด แล้วก็ใบหนึ่งครับใบผงชูรสนะครับพี่น้องอันนั้น กินดีครับ อาหารโปรดเขาเลยล่ะอันใบผงชูรสนะ เอาละครับพี่น้องครับยังไงก็ รอติดตามมานะครับว่า มันสิใหญ่บ่เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องมอง เอาเมืองไปเรื่อยๆครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ เดี๋ยวกัน เลี้ยงประสบความสำเร็จแล้ว ทิดเอ็ดที่ ถ่ายทอดอาชีพถ่ายทอดวิชาให้ บอกเคล็ดลับบอกความรู้ครับตอนนี้กำลังเรียนรู้อยู่นั่งเบิ่งพฤติกรรมของหอยอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าผมก็ว่าหลายคนบ่เคยเห็นได้ว่า หอยเชอรี่มันออกไข่มาเป็นแบบใด เคยเห็นแต่มันเกาะอยู่ตามไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับวิธีออกไข่ของเขา ค่อยๆปล่อยออกจากปาก มันไกลๆพี่น้องนี่ครับ ค่อยๆตามก้นออกกันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อืมนี่นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมรับฟัง การเลี้ยงหอย น้อยๆนะครับเลี้ยงหอยในกะละมัง ที่เราบ่ได้ใช้งานแล้วเราก็มาดัดแปลงเป็น แนวเลี้ยงหอยครับพี่น้อง เพื่อได้อยู่ได้กินเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ ไปกันเด้อ